สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สำหรับนักปฏิบัติภาวนา นะไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชนะ เราเราท่านท่านที่เป็นชาวบ้านฆราวาสก็เป็นนักปฏิบัติภาวนาได้ เพราะการภาวนามันคือเรื่องของจิตใจนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่เครื่องแต่งกาย เราสามารถที่จะเจริญสติภาวนาได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเฉพาะห้องพระนะ เดินอยู่บนถนนหนทาง เดินอยู่ในห้าง ทำการงานอยู่ ทุกที่เราสามารถฝึกฝนสติได้นะครับ แต่สิ่งที่นักเจริญสติภาวนาต้องระมัดระวัง หลายคนเนี่ยได้ชื่อว่านะเป็นนักวิปัสสนากรรมฐาน แต่เขาจริงๆแล้วต้องระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะถูกกิเลสหลอกลวง ล่อลวงได้ ด้วยผลบางประการที่เมื่อเราเจริญกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานแล้วจะเกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นเรียกว่าวิปัสสนูกิเลส นะซึ่งมีสิบประการวันนี้จะมาชวนคุยกันนะ เป็นข้อระมัดระวังแล้วกัน เพราะว่าหลายคนเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีมันดูเหมือนมีความก้าวหน้านะ มีความสงบ มีความสบาย มีความสุข นะดูเหมือนว่ารู้แล้วอะไรแล้วนะแต่ว่าเตือนกันนะครับนะเพื่อให้ดูจิตใจตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนอื่นนะครับ ดูจิตใจตัวเองนะเพราะว่าผมเองก็เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนแบบนี้นะก็เข้าใจถึงความสุขนะความดูดดื่มในธรรมะอย่างเงี้ยมีอยู่ มันให้ระวังวิปัสสนูกิเลสนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในจิตใจนะขณะทำวิปัสสนาได้ เพราะฉะนั้นวิปัสสนูกิเลสเนี่ยมีอยู่สิบประการนะครับ อย่างแรกเรียกโอภาสแสงสว่าง บางคนนั่งไปนั่งมารู้สึกว่าสว่าง บางคนก็เรียกว่าสว่างเนี่ยคือความก้าวหน้านะคือตรงทางนะเรียกว่านิพพาน บางคนเรียกว่า แสงสว่างเป็นนิพพาน นิพพานมีแสงสว่างอะไรประมาณนี้ สองคือมีญาณอย่างรู้ บางคนรู้สึกโอ้นั่งไปนั่งมาโอ้รู้แล้วนะคือคิดไปเองอ่ะพูดง่ายๆคิดเองเออเองนะรู้แล้วนะญาณ เกิดปิติเกิดความสุขมากนะเจริญทุกวันนี้นั่งสมาธิจะดูดดื่ม เกิดปิติ เกิดปัสสัทธิคือความสงบภายในจิตใจนะเกิดความสุขนะครับนะกลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มของผู้ติดสมาธิทั้งสิ้นเลยนะซึ่งก็คืออยู่ในวิปัสสนูกิเลส นะครับปิติปัสสัทธิสุขนะครับ หรือว่าเกิดความรู้สึกนะศรัทธาอย่างแรงกล้าที่เรียกว่าอธิโมกข์นะครับ ปัคคาหะเกิดความเพียรที่พอดีนะทุกวันก็จะชอบนั่งสมาธินั่งแล้วสงบนั่งแล้วเย็นนั่งแล้วเพลินอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ยนะเขาเรียกว่าวิปัสสนูกิเลส นะครับแล้วก็เกิด สิ่งที่เราว่านะครับอปัฏฐาน นะครับ ก็คือสติแก่กล้านะ นะอุปฐานนะครับสติแก่กล้าแล้วก็เกิดอุเบกขา นะอุเบกขาก็คือความจิตใจเป็นกลาง บางคนเนี่ยนั่งไปนั่งมามันคือลักษณะของการติดสมาธิทั้งนั้นเลยนะครับนะสิ่งเหล่านี้นะ นะแล้วก็เกิดนิกันติคือความพอใจติดใจในสภาวะแบบนี้จนหลายคนน่ะนึกว่าสิ่งที่ไปสัมผัสเนี่ยเป็นนิพพาน ต้องเล่าสู่กันฟังนะครับว่าตามตำรับตำราแล้วเนี่ยนะสภาวะของผู้ที่จะบรรลุธรรมให้ดวงตาเห็นธรรมนะเรียกว่ารู้นิพพานจริงๆเนี่ย นะครับบางท่านก็จะเผชิญกับวิปัสสนูกิเลสนี่แหละเพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายๆนะแต่ไม่ใช่ เพราะว่าเส้นทางที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโอภาสญาณปิติปัสสัทธิอธิโมกข์ปัคคาหะนะอุปฐานนะครับอุเบกขานิกันติเนี่ย ลักษณะต่างๆเหล่านี้ มันคล้ายแต่ไม่ใช่ นะสิ่งที่ตลอดตำราว่าไว้ก็คือว่านะเมื่อเราเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการได้ตรงทางถูกทางแล้วเนี่ย มันจะเกิดนะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์นะที่เรียกว่าเกิดมรรคจิตมันเป็นจิตหนึ่งดวง นะของเรียกว่าผู้ที่เจริญอริยมรรค เมื่อเกิดมรรคจิตปุ๊บมันจะเกิดผลละจิตก็คือการล้างสังโยชน์สามเกิดขึ้นนะมันไม่ใช่เกิดเพียงแค่ว่าวิปัสสนูกิเลสแบบนี้ค้างค้างคาคาแบบนี้นะมันจะเกิดการละสังโยชน์สามการตัดขาดสะบั้นของของสังโยชน์สามแล้วเห็นนิพพานขึ้นมานิพพานถึงไม่มีนิมิตนะไม่มีเครื่องหมายนะแต่มันเกิดขึ้นจากสังโยชน์สามขาดสะบั้น นะก็จะเห็นนิพพานครั้งแรกก็เรียกว่าได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม นี่คือข้อเตือนข้อระมัดระวังนะสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับจึงเล่าสู่กันฟังต้องระมัดระวังวิปัสสนูกิเลสเพราะว่ามันจะถ่วงทำให้ช้าเข้าใจผิดหลงผิดนั่นเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ